สวัสดีครับ ผมนายวิทยามโนสาราช ศูนย์สองสี่ วันนี้จะมานำเสนอปิโตรเลียมและผลิตภัณฑ์หน่วยที่ สาม สามจุดหนึ่ง ความหมายของปิโตรเลียม ปิโตรเลียมมาจากคำในภาษาละตินสองคำคือ เพทรา แปลว่าหินกับโอเลียม แปลว่าน้ำมัน รวมแล้วมีความหมายว่าน้ำมันที่ได้จากหินปิโตรเลียมคือสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่เกิดขึ้นโดยเองโดยธรรมชาติ จากซากพืชซากสัตว์ที่ทับถมหลายแสนล้านปี ปรากฏอยู่ในสถานะของแข็งของเหลวและแก๊ส น้ำมันดิบมีสถานะตามธรรมชาติเป็นของเหลว น้ำมันดิบจากแหล่งต่างๆ อาจมีสมบัติทางกายภาพต่างแตกต่างกัน สามจุดสอง การกำเนิดปิโตรเลียม ปิโตรเลียมเกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพสภาพของซากพืชซากสัตว์ที่ตายทับถมกันใต้ผิวโลก กล่าวคือเมื่อหลายสิบละหลายร้อยล้านปีก่อน มีสิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่อาศัยอยู่บนโลกทั้งบนบกและในทะเล เมื่อสิ่งมีชีวิตพวกนี้ตายลงและตกตะกอนหรืออาจถูกกระแสน้ำพัดมาจมลงบริเวณที่เคยเป็นทะเลสาบในขณะนั้น พร้อมทั้งถูกทับถมด้วยชั้นหินกรวด หินชั้นกรวดหินดินทรายและโคลนตมที่แม่น้ำลำคลองพัดพามาทับถมเป็นชั้นๆ สลับกันตลอดเวลา ชั้นตะกอนต่างๆ จะถูกทับถมกันมากันมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นชั้นหนาระดับร้อยหรือพันเมตร ทำให้เกิดเป็นชั้นหินต่างๆ เช่น ชั้นหินทราย ชั้นหินปูน และชั้นหินด้าน เป็นต้น สามจุดสาม แหล่งกักเก็บปิโตรเลียม ปิโตรเลียมเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อมีปัจจัยต่างๆ ซึ่งประกอบด้วยหินต้นกำเนิด ซึ่งเป็นหินดินด้าน เมื่อถูกกดทับมากๆ จนเนื้อหินแน่นขึ้น จะบีบทำจะบีบให้ปิโตรเลียมหนาหนีขึ้นสู่ด้านบน ไปสะสมอยู่ในหินอุ้มปิโตรเลียม จากปิโตรเลียมในหินอุ้มนี้ หากไม่มีสิ่งใดกีดขวาง จะซึมขึ้นสู่พื้นผิวและระเหยไประเหยหายไปในที่สุด สามจุดสี่ การสำรวจแหล่งปิโตรเลียม ในการสำรวจหาแหล่งปิโตรเลียมในอดีตนั้น ร่องรอยการไหลซึมขึ้นมาของน้ำมันดิบบนผิวบนพื้นผิวดิน จะได้รับการพิจารณาเป็นข้อบ่งชี้ว่าใต้พื้นดินบริเวณนั้นมีแหล่งปิโตรเลียมอยู่ แล้วขั้นต่อไปจึงดำเนินการเจาะสำรวจเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำมันนั้นต่อไป การเจาะสำรวจหาแหล่งปิโตรเลียมในระยะแรกใช้ชีวิตใช้วิธีการสุ่มเจาะสำรวจ แต่ในปัจจุบันนี้กระบวนการและขั้นตอนในการสำรวจแหล่งหาแหล่งปิโตรเลียม ไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำมันดิบหรือแหล่งแก๊สธรรมชาติ นับได้ว่าเป็นเรื่องที่มีความยุ่งยากและซับซ้อนมาก สามจุดห้า การเจาะหาหลุมผลิตปิโตรเลียม ในการเจาะหาเจาะหลุมปิโตรเลียมสำหรับหาแหล่งที่อยู่บนบกมีวิธีเจาะโดยใช้แท่นเจาะสามชนิดคือ หนึ่ง แท่นเจาะแบบคอนเวนชั่นแนล สอง แท่นเจาะแบบเคลื่อนย้ายได้ สาม แท่นเจาะแบบมาตรฐาน สามจุดห้าจุดสอง การเจาะหลุมผลิตภัณฑ์ในทะเล แท่นเจาะที่ใช้ในการเจาะหลุมปิโตรเลียมในทะเล แบ่งเป็นสองชนิดคือ หนึ่ง แท่นเจาะแบบหยั่งติดพื้นทะเล สอง แท่นเจาะชนิดแท่นลอยโดยยึดติดกับพื้นทะเลด้วยด้วยเสมอ สามจุดหก ประเภทของน้ำมันดิบ สามจุดหกจุดหนึ่ง น้ำมันดิบพื้นฐานพาราฟิน สามจุดหกจุดสอง น้ำมันดิบพื้นฐานแนฟทีน สามจุดหกจุดสาม น้ำมันดิบพื้นฐานผสม สามจุดเจ็ด การกลั่นปิโตรเลียม ปิโตรเลียมที่ผลิตได้จากหลุมผลิต ซึ่งจะประกอบไปด้วยน้ำมันดิบ ก๊าซธรรมชาติ และสิ่งเจือปนอื่นๆ จะถูกนำมาผ่านกระบวนการแยกสถานะ สถานะและกำจัดสิ่งเจือปนดังกล่าวออกโดยน้ำทั้งหมดจากกระบวนการผลิตจะถูกส่งไปบำบัดเพื่อให้ได้มาตรฐานน้ำทิ้งก่อนปล่อยลงสู่ทะเล หรืออัดกลับลงไปในหลุมเพื่อให้มีผลเพื่อให้มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด สามจุดแปด กระบวนการแยกก๊าซธรรมชาติ ก๊าซธรรมชาติเป็นปิโตรเลียมชนิดหนึ่งที่ประกอบด้วยสารประกอบไฮโดรคาร์บอนหลายชนิด และสารอื่นๆที่ไม่ใช่ไฮโดรคาร์บอน ดังตารางที่ สามจุดหนึ่ง ตารางที่ สามจุดหนึ่ง องค์ประกอบของก๊าซธรรมชาติ สารประกอบ มีเทน อีเทน โพรเพน บิวเทน เพนเทน คาร์บอนไดออกไซด์ ไนโตรเจน และอื่นๆ กระบวนการกลั่นน้ำมันดิบ น้ำมันดิบเป็นของผสมที่มีสารประกอบไฮโดรคาร์บอนหลายชนิดปนกัน เนื่องจากสารประกอบไฮโดรคาร์บอนต่างๆ มีประโยชน์ในการใช้งานต่างกัน ดังนั้นจึงจำเป็นต้องแยกสารประกอบออกจากกัน โดยอาศัยสมบัติต่างกันคือ มวลโมเลกุล ความหนาแน่น และจุดเดือด สามจุดสิบ การกลั่นลำดับส่วน การกลั่นน้ำมันพื้นฐานสามารถแยกน้ำมันดิบออกเป็นส่วนต่างๆ กระบวนการนี้ใช้หลักการจากลักษณะของส่วนต่างๆของน้ำมันดิบที่มีค่าอุณหภูมิจุดเดือดที่แตกต่างกันออกไป และเป็นผลให้ส่วนต่างๆของน้ำมันดิบนั้นมีจุดความหนาแน่น จุดควบหนาแน่นที่แตกต่างกันออกไปด้วย น้ำมันดิบจากถังจะได้รับการสูบผ่านเข้าไปในเตาเผาที่มีอุณหภูมิสูงมากพอที่จะทำให้ทุกส่วนของน้ำมันดิบแปรสภาพไปเป็นไอได้ แล้วไอน้ำมันดังกล่าวจะถูกส่งผ่านเข้าไปใน หอกลั่นลำดับส่วน ที่มีรูปร่างเป็นทรงกระบอกขนาดที่มีขนาดความสูงประมาณ สามสิบ เมตร และมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สองจุดห้าถึง แปด เมตร กระบวนการแตกสลาย กระบวนการแอลคิเลชัน กระบวนการรีฟอร์มิง กระบวนการโอลิโกเมอไรเซชัน สามจุดสิบเอ็ด ผลิตภัณฑ์จากปิโตรเลียม หนึ่ง ก๊าซปิโตรเลียมเหลว สอง น้ำมันเบนซิน สาม น้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบินใบพัด สี่ น้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบินไอพ่น ห้า น้ำมันก๊าซ หก น้ำมันดีเซล เจ็ด น้ำมันเตา สามจุดสิบเอ็ดจุดสอง ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากกระบวนการแยกก๊าซธรรมชาติ หนึ่ง ก๊าซมีเทน สอง ก๊าซอีเทน สาม ก๊าซโพรเพน สี่ ก๊าซบิวเทน ห้า ก๊าซปิโตรเลียมเหลว สามจุดสิบเอ็ดจุดสาม ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากอุตสาหกรรมต่อเนื่อง หนึ่ง น้ำมันหล่อลื่น สอง จาระบี สามจุดสิบสอง ปิโตรเคมีภัณฑ์ อุตสาหกรรมปิโตรเคมีภัณฑ์ เกิดจากการนำสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่ได้จากการกลั่นน้ำมันดิบ และจากการแยกก๊าซธรรมชาติมาใช้เป็นวัตถุดิบเพื่อผลิตภัณฑ์ เพื่อผลิตเคมีภัณฑ์ต่างๆ แบ่งได้ดังนี้ หนึ่ง อุตสาหกรรมปิโตรเคมีขั้นต้น สอง อุตสาหกรรมปิโตรเคมีขั้นกลาง สาม อุตสาหกรรมปิโตรเคมีขั้นปลาย สามจุดสิบสาม ผลของผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม หนึ่ง แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ สอง แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ สาม สารตะกั่ว สี่ แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ห้า แก๊สไฮโดรคาร์บอน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ